ป๋าป๋า ป๋า ป๋าครับ จะไปไหนเนี่ยแต่งตัว จะไปเข้าเวร หรือจะไปไหน ฮะ ทำไมไม่ตอบ จะไปเข้าเวรจะไปไหนแต่งตัวสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลัวป๋าตกป๋านี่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  กลัวป๋าตกเทรนนะเลยไปหาหลวงพ่อมาให้ป๋าไปเข้าเวรหรือป๋าไปวิปัสสนา รุ่นนี้รุ่นเดียวเลยอ่ะหลวงพ่อ ได้จากอาจารย์เหน่งโรตีตบย่านตาขาวยืนหนึ่งนะเลยนะรับรองได้ป๋าไม่ตกเทรนเลยคราวนี้นะป๋าไปอยู่เวรหรือเปล่า รุ่นเดียวในประเทศไทยเลยป๋ารุ่นหลวงพ่อสมรสอย่าโทษป๋าอย่าโทษป้องกันชะนีเพื่อไปวิปัสสนา
เหมือน
ป๋าไม่ได้ตกเทรนนะป๋านะเราไม่ตกเทรนนะวงการไม่ได้วงการข้าราชการเดี๋ยวเสื่อมเสียหมดเลยเนี่ยรุ่นเดียวในประเทศไทยจาก หลวงพ่ออาจารย์เหน่งนะคะ รุ่นอาจารย์เหน่งปลุกเสกเรียบร้อยโดยอาจารย์เหน่งโรตีตบนะคะย่านตาขาว